การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สั่งสมบุญให้เป็น อย่าให้ตาร้อน อย่าให้หูร้อน อย่าให้ใจร้อน โยมพิจารณาเลยเนาะวันนี้ตาร้อนไหม หูร้อนไหม ใจร้อนไหม ถ้ามันร้อนก็ทำให้เย็น เย็นแล้วมันจะมีความสุข ตาร้อนเนี่ยไม่มีความสุขหรอกนะ นะ โยมก็ใจไม่แหละตาร้อนหูร้อนเนี่ย นะ มันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ นั้นจึงต้องรักษาศีลให้เป็นอ่ะ นะสำรวมสำรวมตาสำรวมหู นี่เรียกว่ากาย ที่บอกว่าสำรวมสำรวมบางทีโยมสำรวมไม่เป็น สำรวมตา อย่าให้ตามันร้อน สำรวมหูอย่าให้หูมันร้อน นะ สำรวมใจอ่ะ ต้องมีศีลมีสมาธิไง ไอ้นี่นี่เราจะเน้นศีลสมาธิ นะ โยมบอกรู้แล้วรู้แล้ว รู้มันทำไม่ได้ ถามอ่ะเมื่อเช้าโยมมาจะอ่านวิสุทธิมรรคกลับไปแล้ว อ่านวิสุทธิมรรครู้จักศีลไหมล่ะ ไม่รู้จักนึกไปนึกมาอุ้ยแกมาทีแล้วเมื่อวัน จะยืมวิสุทธิมรรค <coughs> ท่านมาก็ให้ยืมมานะ แต่แกไม่เอา วันนี้มายืมใหม่ <coughs> ถามศีลก็ วัดนานกว่าจะรู้ไปเรียนรู้เรื่องศีลเพราะศีลในวิสุทธิมรรคมีอยู่ห้าหมวดเนี่ย ไม่ใช่ศีลสำรวมกายวาจาอย่างเดียว แต่ศีลสำรวมกายวาจาเนี่ยอยู่ใน องค์มรรคแปด นั้นเรา องค์มรรคแปดนี่เป็นหลักในศาสนาที่พระองค์ตรัสไว้ในบท ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอ่ะ นะ ถามว่าศีลคืออะไรถ้าโยมตอบตรงเนี้ย ไม่ผิดหรอกนะตอบได้ทั่วโลกเลยอ่ะ เห็นไหม ไม่มีใครคัดค้านได้ เพราะองค์มรรคแปดรวมแล้วคือศีลสมาธิปัญญาเอง เพราะมันกำจัดกิเลสได้โดยตรงศีลตัวนี้ นะ ถ้าโยมรักษาศีลเป็นเนี่ยตาจะไม่ร้อน รักษาศีลเป็นนี่หูจะไม่ร้อน มีสมาธิเนี่ยจิตจะไม่ร้อนเห็นไหมมันทำหน้าที่ต่างกันอย่างนี้แหละ ศีลทำให้ตาไม่ร้อน ทำให้หูไม่ร้อน สมาธิทำให้ใจไม่ร้อน ปัญญานี่ช่วยดับหมดเลย เห็นไหม มันยังต้องเข้าใจศีลสมาธิปัญญา ศีลคืออะไร สมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไรแล้วเราจะ ทำให้มันมีกำลังได้ยังไง เห็นไหมมาก็พยายาม เนี่ยพูดให้โยมเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ นะแล้วก็เนี่ยโยมถ้าไม่ได้โยมก็เอาไปสวดก่อน สวดภาษาบาลีนี่แหละ นะ สวดให้มันได้ สวดยังไม่ได้โยมก็ดูหนังสือก่อน โยมหนังสือโยมไม่ได้ทำนองโยมก็มาที่วัดป่าวชิรบรรพตก่อนดี เห็นไหมเราจะแนะนำอย่างนี้ ไม่ใช่มาวันเดียวแล้วจะได้อะไรทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ ค่อยๆรู้ทีละนิดทีละนิดอะนะ แต่รู้แล้วก็เอาเก็บเอาไว้ไม่ใช่รู้แล้วก็ปล่อยมันไว้แล้วก็ มาพรุ่งนี้ไม่รู้อีกแล้ว แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะเห็นไหม ไม่ต้องรู้เยอะเอาทีละนิดทีละนิด เนี่ยเหมือนกับที่อาตมาพูด ศีลทุกวันเนี่ยต้องการให้ให้โยมเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวัน อย่าให้หูมันร้อนอย่าให้ตามันร้อน เห็นไหม บางทีโยม มันร้อนมันจะลุกแล้วโยมจึงจะรู้ว่ามันร้อน แต่มันค่อยๆร้อนเนี่ยมัน มันเริ่มติดไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยโยมยังไม่รู้เลยอ่ะ นั่นอย่าให้มันติด โอ้โหกว่าจะรู้ว่าตาร้อนกว่าจะรู้ว่าหูร้อนเนี่ย มันฟันท่วมไปแล้วอ่ะ เห็นไหม ไฟ ไฟมันจะลุกอยู่แล้วเนี่ยควันมัน กลบไปหมดแล้วอ่ะ มันร้อนเต็มที่แล้ว อย่าให้มันร้อนขนาดนั้นพอรู้ว่าร้อนแล้วก็ ต้องรีบดับแล้ว ไฟเริ่มติดแล้วก็เป่าปุ๊บมันก็ดับแล้ว แต่โยมไม่รอให้ควันมันท่วมอ่ะโยมต้องเอารถดับเพลิงอ่ะนะ แต่มันก็ลุกปรึบมาดิ เห็นไหมมันร้อนแค่ไหน ร้อนจนฟันกลุ่มแล้วโอ้โหมันไม่ไหวแล้ว ต้องควบคุมหน่อยมีสติหน่อยไง นั้นโยมมาที่นี่แหละนะมาฝึก เครื่องมืออะไรที่มันจะฝึกตรงนี้ได้ ก็ต้องรักษาศีลให้เป็นนั่นเองนะ สำรวมกายวาจาให้ได้ แล้วโยมก็เอาไปท่องดิ การเดินทางสู่ความสุขอะนะ ท่องให้มันคล่องปากท่องให้มันแรงๆว่าให้มันแรงๆดูสิไม่ต้องไปกลัวผิดอ่ะ นะ โยมพูดอะไรมันไม่กลัวผิดอ่ะ แล้วมันจะไม่ได้ได้ไงโยมกลัวแต่ว่ามันจะผิด พูดมันประโยคเดียวแหละ นะ การเดินทางสู่ความสุขศีลสมาธิปัญญาดูที่เอา วันนี้ไม่ได้เอาสักอาทิตย์หนึ่งทีอาทิตย์ไม่ได้เอาสักเดือนหนึ่งทีพูดมันเนี่ย ทุกวันทุกวันพูดมันทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะ มันจะไม่ได้ได้ไง พูดแรงๆแบบ เดี๋ยวเดียวมันก็ได้แล้วประโยคนึงอ่ะ แต่เป็นวิธีการท่องของพระ โยมมาไปใช้เถอะนะ มีแต่ความสุขอย่างเดียว ไม่ต้องทำอย่างอื่นด้วย ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งหมดนั่นแหละ โยมพาแม่มายืมวิสุทธิมรรคเขาบอกเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อย ผู้ชายนะ ไม่กล้ามาอยู่สวดเขาบอกแต่งตัวไม่เรียบร้อย เข้าไปนั่งได้ไง ไม่รู้มันจะเรียบร้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ เสื้อผ้ามันก็เหมือนโยมอย่างนี้แหละเขาบอกว่าเขาไม่เรียบร้อยไม่ได้เตรียมตัวมา มาบอกไม่ต้องไปเตรียมตัวอะไรเลย แล้วก็อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว แต่แม้คนไม่มั่นใจอ่ะ พอมั่นใจความกล้ามันจะไม่มี มันก็กลัวดิกลัวปัญญามันจะเกิดเมื่อไหร่อ่ะ นะ กลัวปัญญามันก็ไม่เกิด ต้องกำจัดความกลัวก่อนน่ะ นะ กลัวจะผิดโยมจะไปท่องได้ไง ออกเสียงกันมันดังๆนะเนี่ยเหมือนกับมันมา ให้โยมท่อง ออกเสียงดังๆ ไม่กลัวผิดอ่ะ เดี๋ยวมันก็คล่องปากไม่ต้องจำหรอกมันคล่องปากเอง เหมือนกับเราเราพูดอะไรเราต้องนึกไหมล่ะเพราะมันคล่องปากอยู่แล้ว เนี่ยทำให้เหมือนกับเราพูดอย่างนี้แหละไม่ต้องจำนี่ เห็นไหมโยมพูดออกมาเนี่ยโยมต้องจำไหมเรียกพ่อเรียกแม่นะต้องจำไหม ไม่ต้องจำแล้ว มาว่าสมองมันมันผิดกับ memory อย่างนี้แหละ memory มันต้องเรียกข้อมูลออกมาใช้แต่สมองมันไม่ต้องมันใช้ตอนแรกอย่างเดียวพอมันชำนาญแล้วไม่ต้องไปเรียกมาแล้ว เห็นไหมมันเป็นนามธรรม นะ ที่มันละเอียดมันเห็นได้ยาก นั้นสมองเนี่ยก็บอกว่ามันเป็น memory มันคล้ายๆนะเหมือนกับคนโบราณก็บอก เอ่อ อย่าเอาอย่างกาให้เอาเยี่ยงกา เห็นไหมอ่ะ กามันไม่ดีอ่ะมันขี้ขโมย แต่มันก็ตื่นเช้า ถามว่าทำไมกามันตื่นเช้า เพราะมันหิวไง เออมันเตาะแทะท้องมันแสบอ่ะ มันก็ต้องรีบตื่นแล้วมันนอนไม่หลับเหมือนกับคนหิวอ่ะ เพราะกาเนี่ยธาตุมันร้อน หิวประจำ กินไปอิ่มอิ่มเดี๋ยวเดียวมันร้องอีกแล้วหิวอีกแล้ว ธาตุมันธาตุมันแรงไง แต่ก็บอกว่า อย่าเอาอย่างกาให้เอาเยี่ยงกา เห็นไหม สมองกับ memory เนี่ยมันคล้ายๆเนี่ย จะว่ามันเป็น memory มันก็ไม่ใช่ จะว่ามันไม่เป็น memory มันก็ไม่ใช่ เออมันก็แปลกเหมือนกัน แล้วโยมจะเข้าใจได้ไง นะ นั่นเนี่ยมาเริ่มต้น สวดบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวมาขึ้นมา แล้วก็มาเช้าๆหน่อยที่เออ โยมไม่โหยมาสวดจบแล้ว นี่จะได้อะไรหนอ โยมตั้งใจ